สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ เลขมงคล ทะเบียนรถ พระราชินี เสด็จเปิดงานไบเทค พระราชินี เสด็จเปิดงานไบเทค เนื่องในวโรกาสที่สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนิน ไปทรงเปิดงาน อัตลักษณ์แห่งสยาม ครั้งที่ สิบสี่ ที่จัดแสดงและจัดจำหน่ายสินค้า ศิลปหัตถกรรมไทย ณ ศูนย์นิทรรศการ และการประชุมไบเทคบางนา กรุงเทพมหานคร โดยในครั้งนี้ สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พระบรมราชินี ได้ทรงเปิดงาน และร่วมเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระบรมราชินีนาถพันปีหลวง ที่ทรงทำนุบำรุง สร้างมรดกภูมิปัญญาจากท้องถิ่น เป็นการส่งเสริมขับเคลื่อนเศรษฐกิจอย่างยั่งยืน และต่อยอดงานศิลปหัตถกรรมของไทยประจักษ์สู่สายตาสากลอีกด้วย สำหรับรถยนต์พระที่นั่งที่ใช้เสด็จพระราชดำเนินในครั้งนี้ มีเลขทะเบียนคือ รอเรือยอยักษ์ลอลิง สาม โดยเลข สาม ในที่นี้โยงตรงกับเลขที่วันพระราชสมภพของพระราชินี คือวันที่ สาม มิถุนายน สองห้าสองหนึ่ง อีกด้วย ขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามนิว ดอท คอม ขอบคุณเพื่อนทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ